ขอต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ เข้าสู่งาน Your KYSSE Your Confidence ค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายแพทย์กัมพลโซ่เจริญธรรม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง มีความเชี่ยวชาญทางด้านการฉีดฟิลเลอร์ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรมพาร์คในเลิศนะครับ วันนี้ผมได้รับเชิญมาเป็นวิทยากรนะครับในงาน Launch Restylane Kysse ปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องของรูปร่างและใบหน้า โดยเฉพาะใบหน้าเนี่ยเป็นสิ่งแรก ๆ เลยนะครับที่คนในยุคปัจจุบันเนี่ยให้ความสำคัญ นอกจากจะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองแล้วเนี่ยมันยังเสริมสร้างบุคลิกภาพลักษณ์ต่าง ๆ ของตัวเองได้อีกด้วยครับ จากทาง Galderma Restylane Thailand ก็คือตัว Restylane Kysse ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะครับที่ทำมาเพื่อสำหรับปากโดยเฉพาะความโดดเด่นของเขาอะนะครับเป็นฟิลเลอร์ในกลุ่มของ โอ บี ที หรือ Optimal Balance Technology อายุในการฉีดก็คือมันจะอยู่ได้นานขึ้น คือเราอยู่ฉีดไปเนี่ยก็อยู่ได้เนี่ยประมาณ สิบสอง เดือนขึ้นไป ข้อต่อมานะครับก็คือคุณสมบัติที่เราเรียกว่า Kissability ซึ่งไม่มีฟิลเลอร์ตัวไหนที่มี จุดเด่นของมันก็คือมีความอ่อนโยนนุ่ม สัมผัสแล้วเนี่ยได้ความรู้สึกของธรรมชาติ จะไม่เหมือนลักษณะของฟิลเลอร์เดิมๆนะครับที่มีลักษณะเป็นก้อน ฉีดปุ๊บ คุณสามารถที่จะจูบได้ในทันที เพราะว่าไม่มีความรู้สึกแตกต่างหรือมีก้อนอยู่ที่ริมฝีปาก ข้อต่อมาสามารถปั้นไปรูปทรงได้ดีขึ้นนะครับและยังได้volume ไปพร้อมๆกันในทีเดียว การเตรียมตัวเนี่ยไม่มีอะไรมาก เราสามารถเดินมาพบกับคุณหมอ แล้วก็ขอให้คุณหมอฉีดได้เลย ผลข้างเคียงมีน้อยมากครับ จากเดิมที่เราจะเคยพบว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่ปากอาจจะมีอาการปากบวมเป็นก้อน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ได้แสดงจุดเด่นว่าเรื่องของการเป็นก้อนหรือปากบวมเนี่ยไม่มี และหลังจากการฉีดเนี่ยสามารถออกงานได้ทันทีนะครับ สุดท้ายนะครับถึงแฟนๆนิตยสาร Hello นะครับ ใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่ เค ที ซี Clinic หรือกดไลค์ติดตามได้ที่ดรกัมพล Facebook นะครับ